สวัสดีค่ะ ต้อนรับนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับครูลูกน้ำวาทินีหนูพัฒน์นะคะ วันนี้ค่ะครูจะมาทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องการตีความแปลความและขยายความค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สามหัวข้อนี้จะมีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ การแปลความนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงความหมายเดิมที่ได้ โดยเปลี่ยนมาใช้คำพูดหรือภาษาของนักเรียนเองค่ะในการเรียบเรียงทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังต้องรักษาเนื้อหา และสาระสำคัญของเรื่องเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วนนะคะ การแปลความค่ะนักเรียนต้องเริ่มต้นดังนี้ค่ะ 1 คือให้นักเรียนจับใจความสำคัญหรือสาระสำคัญของเรื่องที่นักเรียนอ่านให้ได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้นักเรียนเรียบเรียงเป็นข้อความใหม่ที่มีความหมายชัดเจน แล้วก็คงความหมายเดิมเอาไว้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็แปลความโดยสรุปเป็นภาษาของนักเรียนเองค่ะ วิธีการอ่านแปลความก็มีดังนี้ค่ะ 1. แปลคำศัพท์เฉพาะให้เป็นภาษาธรรมดาที่ทุกคนเข้าใจ หรือแปลความหมายของคำระดับหนึ่งซึ่งเข้าใจกันเฉพาะกลุ่มนะคะ อย่างเช่นจำพวกคำแสลงคำภาษาถิ่นค่ะ ก็เป็นคำอีกระดับหนึ่งค่ะ เช่นคำว่าพระอนันตคุณ แปลว่าลำไส้เล็กคำว่าตะเลง แปลว่ามอญหรือคำว่าดุษฎี แปลว่าความยินดี ความชื่นชมนั่นเองค่ะ 2. การแปลข้อความเดิมเป็นข้อความใหม่ที่เข้าใจง่ายขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงจากภาษาระดับหนึ่งเป็นภาษาอีกระดับหนึ่งค่ะ เช่น นายกสมาคมอัดฉีดนักกีฬาสุดๆ เป็นภาษาปากนะคะนักเรียนให้เปลี่ยนเป็นนายกสมาคมให้การสนับสนุนกีฬาอย่างเต็มที่ กลายเป็นภาษาระดับกึ่งทางการ หรือคำว่าเขาสวมหมวกหลายใบ เป็นภาษาปากค่ะ เปลี่ยนเป็นเขาดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งเป็นภาษาระดับกึ่งทางการทันทีค่ะ 3. แปลสำนวนคำพังเพยสุภาษิตเป็นภาษาธรรมดา ยังไม่มีการตีความนะคะ เช่นข่มเขาโคขืนให้กินหญ้า แปลได้ว่า กดเขาโคลงไปเพื่อบังคับให้โคกินหญ้าค่ะ หรือคำว่าขายผ้าเอาหน้ารอด แปลว่า ยอมขายผ้าเพื่อรักษาหน้าไว้ หรือการแปลร้อยกลองเป็นภาษาสามัญค่ะ อย่างเช่นบทประพันธ์บทนี้นะคะ แปลได้ว่าอยุธยามีความงดงามราวกับเป็นเมืองสวรรค์ ทั้งนี้ก็เพราะบุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงก่อตั้งเมืองนี้ขึ้น ปราสาทราชวังและเจดีย์ล้วนเป็นสีทอง เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชี วาอาจ หายากฝากผีไข้ ยากแท้จักหา แปลความได้ว่าเพื่อนกินนั้นหาง่าย แต่เพื่อนตายซึ่งจะคอยช่วยเรายามทุกข์นั้นหาได้ยากค่ะ 4. การแปลเครื่องหมายรูปภาพสัญลักษณ์เป็นภาษาสามัญค่ะ ดังเช่นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ ต่อมาการตีความค่ะ เป็นการอ่านเพื่อวินิจฉัยข้อความที่อ่าน เป็นการอ่านเพื่อให้เข้าใจเรื่องแล้วก็ถอดเอาความรู้สึกของผู้เขียนได้ว่าเนื้อเรื่องแสดงความรู้สึกอย่างไรนะคะ เจตนารมณ์ของผู้เขียนเป็นอย่างไร ผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายอย่างไร โดยนักเรียนจะต้องอาศัยพื้นความรู้เดิมประสบการณ์ สติปัญญารวมทั้งจินตนาการมาตีความข้อความที่นักเรียนอ่านด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นบทประพันธ์นี้นะคะ อย่าเอื้อมเด็ดดอกฟ้ามาถนอม สูงสุดมือมักตรอมอกไข้ เด็ดแต่ดอกพยอมยามยากชมนา สูงก็สอยด้วยไม้อาจเอื้อมเอาถึง คุณครูจะพานักเรียนเริ่มจากการแปลความก่อนค่ะ แปลความได้ว่าไม่ควรมุ่งหมายเด็ดดอกฟ้าหรือดอกไม้ที่หาได้ยากมาไว้ในครอบครองนะคะ เพราะดอกไม้เหล่านั้นมักจะอยู่สูง หรืออุปมาเหมือนอยู่ในที่ที่ห่างไกล ย่อมสร้างความลำบากในการได้มาค่ะ ตรงข้ามกับดอกไม้ทั่วไป เช่นดอกพยอม เป็นดอกไม้ที่สามารถหาได้โดยง่าย แม้จะอยู่ที่สูงก็สามารถหามาไว้ในครอบครองได้ ต่อมาค่ะการตีความจากบทประพันธ์กวีใช้ถ้อยคำที่มีความหมายแฝงหรือความหมายในประวัติอยู่2คำค่ะ คือคำว่าดอกฟ้า และคำว่าดอกพยอมค่ะ เพื่อสื่อถึงสตรีสองประเภท คือสตรีสูงศักดิ์และสตรีสามัญ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเลือกคู่ครองให้เหมาะสมกับฐานะของแต่ละบุคคลค่ะ กล่าวคือการมุ่งปรารถนาสตรีสูงศักดิ์ก็ย่อมเผชิญข้อขัดแย้งเกี่ยวกับสถานภาพทางสังคม ซึ่งอาจทำให้ได้รับความเดือดร้อน ตรงข้ามกับสตรีสามัญที่มีอยู่ทั่วไป ซึ่งไม่มีอุปสรรคในการรับไว้เป็นคู่ครองค่ะ ต่อมาค่ะการขยายความจากบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ ถ้าพิจารณาอย่างลึกซึ้งก็พิจารณาได้ว่า สอนในเรื่องค่านิยมการเลือกคู่ครอง ในสังคมไทยสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ไปจนถึงปลายอยุธยา แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของสถานภาพทางสังคมที่ไม่ยอมรับการเลือกคู่ครองที่มีสถานภาพที่แตกต่างกันนะคะ เช่นชายสามัญกับสตรีสูงศักดิ์หรือชายสูงศักดิ์กับสตรีต่ำต้อย กรอบความคิดดังกล่าวค่ะ ก็ยังปรากฏในวรรณคดีร่วมสมัยอีกหลายเรื่องด้วยกัน อย่างเช่นขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างเข้าห้องนางแก้วกิริยาค่ะ ที่นางแก้วกิริยาพูดกับขุนแผนว่า ตัวเป็นไทยอย่าเอาใจไปคบทาสซึ่งเป็นคำพูดที่บอกว่าไม่ควรมาเกี่ยวข้องกับนางที่เป็นเสมือนทาสขัดดอก ที่พระยาสุโขทัยนำมาไว้กับขุนช้างนั่นเองค่ะ